สำหรับโชคชะตาวาสนาของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมิถุนายนนี้ แม่หมอก็ต้องบอกเลยนะคะว่าจะเป็นเดือนที่คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน เนื่องเพราะดาวพุธดาวประจำตัวจะโคจรกลับเข้าบ้าน มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี ก็ย่อมจะหนุนให้ชาวมิถุนนะคะ คุณจะโดดเด่นดวงดีในเรื่องของการเจรจาการสื่อสาร ดาวศุกร์ดาวตัวแทนของการเงินความรักความเสน่หา ก็กำลังจะย้ายเข้ามาโยกหลังเป็นลาภเป็นผล เป็นความโชคดีในตำแหน่งลาภะ และจุดที่จะโดดเด่นเฮงปังกว่าใครนั่นก็คือดาวอาทิตย์ จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิด โคจรให้แสงกับดาวพฤหัสบดีในเรือนเกิดของคุณและก็ด้วยมาตรฐานความเป็นอุจจาวิราช ราชาโชค และเกษตราธิบดีที่กุมลัคนาของคุณ ก็ย่อมจะส่งผลดีทวีคูณถึงสามเด้งสามต่อ ส่งให้ชาวมิถุนทั้งหลาย จะมีโชคลาภ มีวาสนาที่ดี มีความสำเร็จอย่างมากมายเกิดขึ้นและสำหรับการโคจรเคลื่อนย้ายของดวงดาวทั้งหลายนั้น จะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีมิถุน ในเดือนมิถุนายน คุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็มาดูดวงกับช่องเลขมงคลกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตา ประจำเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมิถุนนะคะ หรือหากท่านใดที่คุณไม่ทราบลัคนาของตัวเองไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอน คุณก็สามารถที่จะใช้ราศีมิถุน รับฟังคำพยากรณ์แทนได้นะคะ และสำหรับช anel ของแม่หมอนั้นนะคะ แม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทย เป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตา จากนั้นนะคะก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็เอาล่ะค่ะชาวมิถุนทั้งหลาย เมื่อชะตาชีวิตของคุณได้ก้าวเข้าสู่ช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ก็ถือว่าจังหวะแห่งการเปลี่ยนผ่าน จังหวะของความดวงดีดวงเฮงนั้นกำลังจะทยอยส่งผลให้คุณจะได้รับกันแล้วนะคะ ดาวพฤหัสบดีที่กุมลัคนาเกิดเป็นกมุตเกณฑ์นั้น ก็ย่อมจะเสริมเสน่ห์ดึงดูดให้ผู้คนทั้งหลายจะเมตตาจะมีความปรารถนาดีมาให้กับคุณมากขึ้น หลายคนก็จะเป็นช่วงจังหวะที่กำลังจะได้ย้ายงานเปลี่ยนงาน ขยับขยายเกี่ยวกับหน้าที่ตำแหน่งนะคะ ดาวพระราหูที่โคจรเป็นสุภานั้น ก็จะช่วยเสริมนะคะในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศเอาล่ะสำหรับคนที่กำลังรอนะคะในเรื่องของการปรับตำแหน่งเลื่อนขั้น หรือการเดินทางไกลต่างประเทศ ก็ถือว่าจะมีความสมหวังเข้ามาในช่วงครึ่งปีหลังนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ชาวมิถุนเนื่องเพราะดาวเสาร์ก็ได้ย้ายเข้าสู่เรือนการงาน ตรงนี้ถือว่าจะนำพาเอาความเครียดความกดดันเข้ามา หรือตัวคุณอาจจะต้องไปรับผิดชอบในสิ่งที่ใหญ่ขึ้นหนักขึ้นนะคะแต่ว่าผลลัพธ์ของดาวเสาร์ก็จะนำมาซึ่งความยั่งยืนของอาชีพในระยะยาวนะคะ และนี่ก็จะเป็นอิทธิพลของดาวตรีเทพทั้งสามที่เริ่มจะทยอยส่งผลมาให้คุณได้รับกันแล้วค่ะ เอาละค่ะทีนี้นะคะก็จะมาถึงในส่วนของดาวดวงเล็กๆกันบ้างเริ่มต้นจากในวันที่สองมิถุนายน ดาวศุกร์นะคะ ก็จะย้ายราศีย้ายเข้าสู่ตำแหน่งลาภะโชคลาภความสำเร็จของคุณ และตรงนี้ก็ย่อมจะหนุนโอกาสที่ดีนะคะ ให้กับชาวมิถุนในเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ ช่วงเวลาจากนี้ไป คุณจะดวงดีมีโชคบ่อยมากขึ้น จะมีเงินใหม่เงินเสริมไหลเข้ามาเติมในบัญชี เอาล่ะสำหรับบางคนนะคะ ความโชคดีของคุณก็จะมาในรูปแบบของขวัญของฝากเงินรางวัลต่างๆนะคะ จากนั้นค่ะในวันที่สามมิถุนายน ในที่สุดค่ะดาวพุธดาวประจำตัวของคุณก็จะย้ายออกจากตำแหน่งวินาศ และตรงนี้นี่ล่ะค่ะจะเป็นจุดที่ทำให้ชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นขึ้นมาใหม่ เจ้าชะตากำลังจะพ้นเคราะห์พ้นภัย ชีวิตจะไม่ต้องทนวินาศเสียหายกันอีกแล้ว และเมื่อดาวพุธได้ย้ายกลับเข้าสู่ราศีมิถุน เป็นครั้งแรกในรอบปีนี้ ก็ย่อมจะหนุนให้ดวงชะตาของคุณจะมีพลังที่เข้มแข็งมากขึ้น จากที่เคยเบื่อหน่ายท้อแท้ ก็จะกลับมารักตัวเอง กลับมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ จะพูดมาก พูดเก่ง สติปัญญาการเจรจาการสื่อสาร ก็จะกลับมาเฉียบคมอีกครั้งค่ะ จากนั้นนะคะในวันที่หกมิถุนายนดาวอังคารดาวเจ้าเรือนอริปัญหาอุปสรรคก็จะย้ายออกจากตำแหน่งการเงินจึงส่งผลให้ปัญหาข้อติดขัดทางการเงินที่มีอยู่จะคลี่คลายรายจ่ายของคุณจะลดลงหรือเราจะแปลว่านะคะรายรับที่ก่อนหน้านี้มันจะมาแบบยิบย่อยนะคะเป็นเงินเล็กๆน้อยๆตลอดเมื่อดาวอังคารย้ายราศีก็จะทำให้คุณจะมีรายได้ก้อนใหญ่มากกว่าเดิมอย่างไรก็ตามนะคะปรากฏว่าดาวอังคารจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพสหัชชะเอาล่ะในข้อดีนะคะก็แปลว่าชาวมิถุนจะมีโชคดีจากการเดินทางเข้ามาแต่ว่าในทางเสียหายก็จะกลายเป็นว่าตัวของคุณนะคะมักจะเกิดข้อขัดแย้งจะหัวร้อนจะอารมณ์เสียเพราะเพื่อนเพราะคนใกล้ชิดอยู่บ่อยๆนะคะในวันที่สิบห้ามิถุนายนค่ะในที่สุดนะคะดาวอาทิตย์ก็จะเป็นดาวอีกหนึ่งดวงที่โคจรหลุดพ้นจากความเป็นวินาศและดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดมีมาตรฐานโดดเด่นเป็นราชาโชคจะโคจรเข้าคู่กับดาวพฤหัสบดีดาวคู่มิตรใหญ่ก็ย่อมจะส่งผลที่ดีนะคะในรูปแบบของความราบรื่นความสะดวกสบายก็ถือว่านะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะจะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตาจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนจากคนใกล้ตัวหลายคนนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้โชคดีโชคใหญ่จะได้ลาภผลจากความรักความเสน่หาหรือว่ากำลังจะได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้าจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยมากขึ้นและนอกจากนี้ก็ถือว่าคุณจะมีความโดดเด่นจะเฮงจะปังในเรื่องของการงานธุรกิจการค้ากันด้วยนะคะปิดท้ายในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนดาวพุธดาวประจำตัวจะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งการเงินนั่นก็แปลว่าในช่วงปลายปลายเดือนนะคะตัวของคุณจะไปโฟกัสจะไปสนใจนะคะในเรื่องของเงินทองมากเป็นพิเศษในข้อดีนะคะบางคนก็มีเกณฑ์จะได้เงินจากการขายบ้านขายรถหรือกำลังจะได้เงินได้ผลประโยชน์จากบ้านจากครอบครัวนะคะหรือบางครั้งบางทีเนาะชาวมิถุนเลขบ้านเลขรถอาจจะเป็นเลขนำโชคของคุณนะคะในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้ก็ได้ค่ะ ในด้านการงานดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการงานนะคะก็ได้ย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดของคุณตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะและสำหรับเดือนนี้จุดที่ดีมากๆก็คือดาวพุธดาววาสนากำลังจะย้ายออกจากภพวินาศมาเข้าคู่กับดาวพฤหัสดังนั้นค่ะชาวมิถุนนะคะช่วงเวลาจากนี้ไปจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะเกี่ยวกับการทำงานการประกอบสัมมาอาชีพของคุณ สิ่งใดที่เคยติดขัดนะคะหรือว่ามีความวินาศเสียหายจากนี้ไปนะคะจะขยับดีขึ้นจะผ่อนคลายกว่าเดิมใครที่อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานอยากจะหางานใหม่คุณก็ลุยยื่นใบสมัครกันได้เลยค่ะเพราะคุณมีดาวศุภเคราะห์ที่พร้อมจะหนุนส่งคุณนะคะและก็พอวันที่สิบห้ามิถุนายนเป็นต้นไปนะคะก็จะมีดาวอาทิตย์อีกดวงย้ายเข้ามาเสริมความเป็นราชาโชคจึงเป็นช่วงที่ดวงดีมีโชคนะคะทำสิ่งใดก็ง่ายก็สำเร็จมีคนพร้อมช่วยเหลือ support อยู่เสมอส่วนคนที่ค้าขายคนที่ทำธุรกิจนั้นนะคะคุณจะมีดาวศุกร์โคจรเป็นลาภะเป็นลาภเป็นผลและก็ด้วยความเป็นเกษตราธิบดีของดาวพุธนะคะที่หนุนส่งกันนั่นก็แปลว่าปากจะพารวยวาจาจะเหนียวทรัพย์ธุรกิจกิจการช่วงนี้จะรุ่งเรืองจะค้าขายดีมีกำไรมากกว่าปกตินะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภก็แน่นอนนะคะสำหรับดาวศุกร์เนาะที่ได้ย้ายเข้ามาเป็นลาภะนั้นนะคะจะเป็นดวงดาวที่หนุนให้การเงินการหารายได้ของชาวมิถุนจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษค่ะเรียกว่าจากนี้ไปนะคะสิ่งดีๆโอกาสดีๆจะค่อยๆทยอยเข้าสู่ตัวคุณและยิ่งหลังสิบห้ามิถุนายนไปแล้วนะคะดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาทับลัคนาเกิดมีมาตรฐานเป็นราชาโชคร่วมกับดาวคู่มิตรใหญ่ที่โคจรเป็นอุจจาวิราชจึงหนุนส่งให้นะคะตัวของชาวมิถุนเนาะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณจะมีช่องทางใหม่ๆให้เงินทองไหลมาเทมานะคะไม่ว่าจะเป็นจากการลงทุนการค้าขายหรือว่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะหลายคนก็มีเกณฑ์จะได้เงินได้ทรัพย์เพราะความรักความเสน่หานะคะจะมีคนเมตตาคอยช่วยเหลือคุณเอาล่ะในบางคนนั้นนะคะมิถุนายนนี้คุณก็มีเกณฑ์จะได้รับของที่อยากได้มานานนะคะจะประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของการขอเครดิตสินเชื่อส่วนคนที่ค้าขายถือว่าเป็นช่วงที่จะได้กอบโกยนะคะจะหาเงินง่ายจะได้เงินเยอะยิ่งในช่วงปลายเดือนนะคะเมื่อดาวประจำตัวได้ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินนั้นก็ยิ่งจะหนุนให้นะคะคำพูดคำจาของคุณจะสามารถเหนี่ยวทรัพย์เหนี่ยวโชคได้ดังนั้นคุณก็จะต้องขยันทำงานรีบกอบโกยเข้าไว้นะคะเพราะถือว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เงินมากกว่าที่คุณหวังเอาไว้นะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ทั้งดาวศุกร์กับดาวพฤหัสบดีนะคะถือว่าจะโคจรอยู่ในมุมที่โยกถึงกันจึงหนุนส่งคุณเป็นอย่างมากนะชาวมิถุนมิถุนายนนี้ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณดูดีมีเสน่ห์มีเมตตามหานิยม ใครเห็นก็จะถูกใจนะคะ มีความหลงไหลในตัวของคุณนะคะ คนโสดมีเกณฑ์จะได้เจอคู่เจอคนถูกใจนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนมีคนคุยอยู่ก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกนะคะ ภาพรวมความรักดีค่ะ เอาล่ะหลายคนคุณกำลังจะได้ลาภเป็นสัตว์สองเท้า หรือบางครั้งบางทีนะคะ แฟนคนรักก็กำลังจะนำพาโชคลาภมาให้กับคุณนะคะ อาจจะช่วย support ช่วยสนับสนุนคุณเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองค่าใช้จ่ายอะไรแบบนี้นะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ดาวพุธนะคะ ดาวประจำตัวนะคะ ก็ได้ย้ายออกจากภพวินาศแล้วค่ะชาวมิถุน ตรงนี้ก็ย่อมจะส่งผลให้คุณนะคะ สุขภาพร่างกายก็จะแข็งแรงมากขึ้น ระยะนี้ถือว่าอารมณ์จะดีขึ้นนะคะ จะช่างพูดช่างคุย มีความมั่นใจเป็นตัวของตัวเองนะคะ และหลายคนก็ถือว่าจะมีแรงจูงใจในการดูแลตัวเอง จึงเหมาะกับการออกกำลังกายนะคะ ควบคุมน้ำหนัก หรือว่าจะเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นนะคะ คุณจะยังมีดาวอาทิตย์โคจรเป็นวินาศอยู่นะคะ ดังนั้นเนาะในช่วงต้นเดือนไปจนถึงกลางเดือนยังไง คุณก็จะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง หรือการที่จะใจร้อนนะคะ อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะมีปากมีเสียงกับเพื่อนหรือว่าคนใกล้ชิดกันด้วยนะคะ สำหรับวันที่การเงินมีปัญหาแอปล่มโอนเงินไม่ได้ หรืออาจจะลืมกระเป๋าสตางค์จะได้แก่วันที่ เก้า สิบ สิบสี่ สิบห้า ยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ The World หนึ่งเหรียญและแปดเหรียญนะคะ เอาละค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนทั้งหลายคะสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ เมื่อดาวพุธได้ย้ายเข้าสู่ราศีเกิดของคุณ แม่หมอมองว่าคุณกำลังจะได้พบเจออะไรที่สอดคล้องกับตัวเองนะคะ จะรู้ว่าอะไรที่ใช่หรือไม่ใช่ และหลายคนนะคะ ก็กำลังจะได้ปรับเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัว The World เป็นไพ่ใบสุดท้ายของไพ่เมเจอร์นะคะ จึงแปลว่าการจบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นใหม่ การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม และเมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมา ก็ย่อมหมายถึงโอกาสที่เปิดกว้าง เพื่อให้คุณนั้นจะได้พบกับความสุขในเส้นทางที่คุณเลือกเดิน ส่วนไพ่หนึ่งเหรียญไพ่แห่งความโชคดีนะคะเอาล่ะเมื่อมีเข้ามานะคะ ก็แปลว่าชาวมิถุนนะคะ มีเกณฑ์จะโชคดีจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องของความรักการงานการเรียนการศึกษา คุณกำลังจะได้รับโชคจากฟากฟ้า จะสมหวังสำเร็จในสิ่งที่คุณเพียรพยายาม รวมไปถึงยังโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของโชคลาภลาภลอย การถูกหวยถูกลอตเตอรี่กันด้วยนะคะ ส่วนไพ่ใบสุดท้ายนั้นจะเป็นไพ่แปดเหรียญเนาะชาวมิถุน ดังนั้นค่ะถ้าเราจะถามในเรื่องของการเงิน ก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่รายได้การเงินของคุณอยู่ในจุดที่ดี อะไรก็ตามนะคะที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ เช่นการลงทุนการประกอบสัมมาอาชีพ ช่วงนี้คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีที่น่าพอใจ และก็ยังมีโอกาสมีช่องทางในการสร้างรายได้หยิบจับคิดทำสิ่งไหนก็จะได้เงินได้ทองได้ผลประโยชน์กลับมา มิถุนายนนี้นะคะ จึงน่าจะเป็นเดือนที่ชาวมิถุนนะคะ คุณจะรวยไม่หยุดจะฉุดไม่อยู่ มีโอกาสที่ดีมีโชคมีลาภทั้งในเรื่องของการทำงานการทำธุรกิจ แถมยังจะมีโชคดีจากฟากฟ้า จะดวงดีดวงเฮงจะสมหวังอีกต่างหากนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ แม่หมอก็ขอให้พลังแห่งดวงดาว จงนำทางคุณไปสู่สิ่งดีๆนะคะ ขอให้มีโชคลาภความรักความสำเร็จเข้าหาอยู่ไม่ขาด และเพื่อเป็นแรงใจให้กับแม่หมอและทีมงานนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามหรือว่าสมัครสมาชิกช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินทางไปบนจักรวาลแห่งโชคชะตาด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ